เราเกิดตรงนี้ใช่ไหมข้างหลังเรามีคนหนึ่งขวามีเครื่องบินตกซ้ายมีกลุ่มหนึ่งไปไปเลยดีกว่า
ตามเลยท่านผู้พัน
ขวานี่นะขวานี้ ตรงนู้นตรงตรงนู้นจุดหนึ่ง
อุ้ยเหี้ย เออ
ตกใจฮะ
เออเสียยาฟรีเลยกู
ตรงนู้นจุดหนึ่งแบงค์ หกศูนย์อะ แล้วก็ข้างหลังเราตรงหอคอยตรงนู้นจุดหนึ่ง มาเสียงคนมาแล้วนะ เสียงคนหรือเสียงบอทวะ
บอด
เข้าเลยปะล่ะ
เข้าไหนอะ
เข้าไปดูมันไงว่ามาปะมีคนเปล่า
เฮ้ย
ตึงเลยอะ
เฮ้ยมีตัววิ่งข้างหน้าแปดห้า
เก็บเสียง
คนคน
มัน มาแล้ว
เจ็บอยู่พี่ วิ่งไปซ้ายเจ็บอยู่
หูอื้อหูอื้อ
reload แป๊บนึง
หลังเราเข้าปะ
เดินเดินไม่ไม่มีไม่มีเดินใส่อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายพี่อ่ะ
ซ้ายเข้าไปนี่เจอเลย
ผมเดินขวาให้แป๊บนึงแป๊บนึง ขวาเคลียร์ มันอยู่ซ้าย อยู่ทางซ้ายกูดังซ้าย
โอ้ยแบงค์ล้มไอ้ห่าดาวดาว
ตายตายตาย
เข้า cover ก่อน
ถอยไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เหมือนมีอีกตัวหนึ่งนะ
พี่ฟังเสียง มองไว้มองไว้ มันเกาะอะไรวะยิงไม่เข้าเลย แต่ผมไม่ได้ใช้ลูกอันนี้อ่ะ ผมน่าจะใช้ลูกลูกหนึ่งอะ
โอ้ยเหี้ยทั้งตัวเลยอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแล้วแบงค์จะตายแล้ว แบงค์เล่นทั้งตัวเลย มันล้อไอ้ห่าเอ้ยเราเสียค่าโง่มันเมื่อกี้
มันเจ็บอยู่เหรอ
พี่น่าระเบิดยัดแม่งตอนแรก
โอ้ยมันอยู่ซ้าย
โอยามาหมดเลยที่หาย กิน painkiller ก่อนไม่ได้ยินอะไรเลย โอ้นี่ขนาดกิน painkiller แล้วเนี่ย
ผ่าตัดยังอะพี่พี่ผ่าตัดยัง
ผ่าตัดอยู่ผ่าตัดอยู่
พี่มียาเยอะปะ
มีสี่อันพอดีทั้งตัวเลยอะ หมดแล้วเนี่ย
ไปเก็บศพมัน
ไปเก็บก่อนเลยไหมหรือจะรอ เฮ้ยมีคนมา
เก็บเลยส่งผมบอก
มีคนมามี เออเสียงเอง เสียงสองเท้าอะไม่รู้อ่ะ มีมีแบงค์มี มาแล้วอีกตีหนึ่ง
โอ้เต็มเลยบอทปะวะ
คน ตายสองตายสอง
หมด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 
reload reload
ขอเบาเสียงพี่นิดๆเลย
เสียงพี่แม่งจะตายห่าแล้วอะ เอ้าไอ้ห่าก็สุนว่าผิดไอ้เหี้ย
ตัวเปล่าตะกี้คนทำไมมันเยอะจัง
คนวิ่งกะฟรีเลยไง
สามตัวเลยนะ
เออ เดี๋ยวไปดูแท็กก็รู้ พี่บอกเลยว่าพี่ ทั้งขาทั้งแขนอะมีอีกอันนึงว่าแบงค์ผ่าตัดอะขออันนึง ไม่พอ
ต้องมาดูในกล่องเลย
ไม่ต้องใช้สามสามอัน
โอ้ยอันนี้แท็กเวลสามสิบ
เหลือขาซ้ายว่ะ <laughs> เกือบไม่รอด
เดินเดินมาดูกล่องมันมาดูมัน มันไม่เอาอะไรมาเลย
จริงเหรอ
ไม่มีอะไรเลยนอกจากกระสุนเอ้ยมันมีผ่าตัดมันมีผ่าตัดผ่าตัดเยอะผ่าตัดเยอะมาก
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปเอา พี่ทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย แบบ
ผมให้ผ่าตัดเล็กพี่ผมรักพี่ผมว่าผ่าตัดใหญ่กว่า
โอ้โห ดีมากฉีดยาแป๊บนึง
มันใช้ปืน
ครับคนดู
มันใช้มินิสิบสี่
โอ้แม่งยิงทั้งตัวไม่รู้มันยิงยังไงของมัน
เสียงเท้าอะไร
พี่พี่พี่ เฮ้ย
ตรงไอ้ดอกไอ้ตอนดอก
โอ้โหมินิสิบสี่เสร็จอ้วนเลย เกาะกากว่ะ เปลี่ยนลีกเลยกูเปลี่ยนลีกเลย ขอเปลี่ยนลีก
ขอลูกมึงดีเขาลูกมึงดีลูกมึงเยอะเขาลูกมึงดีแต่มึงลูกหนึ่งไอ้ห่า
ขโมย
เปล่าไม่เอาพี่ผมรู้นะ
เอาเอาเอา
เปล่า รู้แล้ว
ไอ้กระเป๋าเอากระเป๋าเองมากระเป๋าพี่ใบเล็ก
ทิ้งให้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  นี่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  เออนึกว่าไม่เอาเออของที่ขาดแคลน
กระเป๋า
ฟังเนี่ยพี่เก็บมา เก็บแล้ว ลีกไม่เก็บไว้ใช้อะพี่
เอามาหมดแล้ว
ดู
เฮ้ย
เสียงเท้า
เก็บเสียงเก็บเสียง เห็นมันยัง ตายปะ
ตายตายแต่น่าจะมีตัวนึงมีโดดอยู่
ให้พี่เปลี่ยนจุดไหม
อ่าแล้วแต่พี่อ่ะมันวิ่งมาจากจุดจะ drop อ่ะ อยากได้ยาเพิ่มวะ ยามันน้อยไป
ผ่าตัดผ่าตัด
ผ่าไม่ได้มันต้องการไหมเนี่ย พี่จะเก็บปะล่ะ
ระวังระวังมันไม่มาตัวเดียวหรอก
ผมเฝ้าให้
โอเคเคลียร์แล้ว ตอนนี้ขาดยาปั๊มหนึ่งเดียว
ใช่ใช่ยาปั๊มเหมือนกันผม
นี่ไงบอกแล้วว่าคน ฝากดูก่อน กระสุนกาก กระเป๋าเดียวกับเราเลยว่ะ เอ็งไม่รู้กระเป๋ามันเปล่า
พี่เก็บก่อนเลย
เฮ้ยแม่งเอา painkiller มาเยอะเสร็จกูละมึง
เอ้ยแบ่งบ้างดิ painkiller ต้องใช้ต้องใช้ขาแดง
พอกันเลยพี่ก็แดง <laughs> พี่ไม่มี painkiller เหลือแล้ว แป๊บนึงนะ มันเป็น loot ใครมาวะเนี่ย airdrop แน่เลย
airdrop airdrop ไปตัวเนี้ยเมื่อกี้มันวิ่งมาจาก airdrop
เก็บ tag ไว้ด้วยนะเผื่อออกประตูฉุกเฉิน น่าสงสารไอ้นี่ไว้ฮะเอ้ยขอโทษนะที่ฆ่าน้อง มีใครวิ่งมา
มีผมเดิน
มีคนเดินมามีคนเดินมาเก็บเสียงเก็บเสียง
พี่เดินดิ
สายพี่สายพี่
โอ้เห็นแล้ว บอดบอดบอด เอ็มจี เออตายละ ใครวิ่ง
พี่พี่พี่ ตัวนี้ไม่มียาไม่มีหาเลยเลย อุ้ยมึงซ้อนกันตายเลยเหรอ ตัวนี้มี painkiller ตัวนี้ตัวนี้ ไอ้แบงค์มาตัวนี้สองตัวนี้
อืม หนึ่ง
ตัวนั้นไม่มีอะไรเลย
มา
เดี๋ยวโคบให้ แนะนำท้ายแดงจับข้างขึ้นร้อยผมนิ่งจัดท้ายแดงใช่ไหมโอเค <laughs> มินิสี่แต่งให้สุดครับแล้วจะไปเจอ เอ เอ็กซ์ เมื่อกี้ผมโดนโดนยิงทั้งตัวเลยอะรอดได้ไงก็ไม่รู้
เออต้องรอดอยู่แล้วผมแบกจริง
เออไปเถอะ
<laughs> มันไม่พกอะไรมานักหนาแฟดอะไรเนี่ยเก็บทั้งหมด
เก็บเก็บไว้เผื่อได้ใช้
เสียงใครเดินเนี่ยพี่เหรอ
อืม เสร็จยังอ่ะท่าน
อุ้ยใจะเย็นดีคนเราต้องใช้เวลาในการรู้
<laughs> มันมันมีเลือดอีกปะมีพยาบาลอีกปะ
มีพี่เราเท่าไหร่อ่ะ
เอาเอาหน่อยดิแม่ง drop ที่พื้นไว้เลยเดี๋ยวไปเก็บ หน้ามืดแล้วอะ เปิดหมวกหน่อย
อ่ะทิ้งละ ช่วยได้ครับผมโดนถ่าย
เสียวหอคอยชิบหายเลย iOS เต็มแล้วฮะเฮ้ยตัวขาวแล้ว
พี่เป็นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
พี่ตัวขาวได้ไง
ก็ผ่าตรงผ่าตัดเติมเลือดไปนี่ไง
อ๋อหายเจ็บแล้ว
เออ
นึกว่าตัวขาวแล้ว
ไปยังอ่ะ
ไปดูตัวขวายังคนหรือบอทไม่รู้นะตัวขวา
ขวาไหนอ่ะ
ตรงประตูขวาพี่อ่ะ ขวาชิดกำแพงเนี่ยเดินมาตรงประตูมีศพตอนนั้น
เสียงเองเหรอ
ไม่ได้เดิน
มีคนอยู่ข้างนอกว่ะ
บอทบอทบอทถ้างั้นบอท นี่ผมยิงแบบไม่ได้ประหยัดเลยนะพี่บอกไว้ก่อนนะ ใครเดิน
พี่พี่ พี่รู้นะ
อ่า
บอดบอดเออปล่อยไปเลยปะ เออดูก่อนเผื่อแม่งมียา
บอกไม่ค่อยพยา
ก็พอใช้ครับ ขออย่างเดียวอย่าสไนป์ผมก็พอ เฮ้ยมีอยู่ได้อยู่ มีอันหนึ่ง เอา flashlight มาทำไมเนี่ย ไปแบงค์
ทำเลยพี่อ่ะ
ครึ่งแม็ก โอ้โหกูว่าแล้วทำไมมึงยิงกูเข้า ตะโขบแม่ง
มา
<laughs> อย่างอย่างแจ่ม หอคอยหอคอย เมื่อกี้ตี้น่าจะเกิดตี้ตรงจุดเมื่อกี้
ตีสามเหรอ
เออ
จะตัวฟรีเนี่ย
อ้าวกูหิวอีกเหรอ
มีมีปลากระป๋องเอาป่ะ
เอาเอาเค็มเปล่า
รถสั่งไม่ครัว
<laughs> พี่ต้องออกแล้วแบงค์พี่เจ็บทั้งตัวเลยว่ะ
เอาไหมเอารักษาหายเหรอ
เออเนี่ยเจ็บอีกแล้วเนี่ย
ผ่าตัดได้ปะ
ผ่าตัดไปแล้วผ่าตัดสุดแล้วตอนนี้ก็
ไม่มันมันมีมันมีอาการบาดเจ็บอะไรขึ้นนะตอนนั้น
มันนี้มีแค่หิวแต่เลือดลดเองแบบตัวตัวไม่ขาวอ่ะ
อ๋อ อ่าปลากระป๋องเลยทิ้งมา เสียงปืน
ใครยิง มีคน
ขวาขวา มันน่าจะมาไอ้ดอก
โอเค เตรียมรับแรงกระแทก
ที่ขึ้นไปส่องบนหอคอยได้
โอเค ขอกินสักสามคำก่อนได้ไหม ขึ้นขึ้นขึ้น ครบให้หน่อย
ผมกินยาเบิกเนตรก่อน มันยิงอยู่ตรงทิศสองสองห้าห้าสองสี่สี่ บอดบอดบอดพี่สองตัวเห็นปะ
บอดบอดไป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 
จะยิงมันไหม เราต้องเดินอะยิงมันไหม
มีคนยิงจากข้างหลังเราเหรอ
ผมยิงเก็บเสียงไงใช่ปะ เก็บเสียงปะล่ะ
มีใครวิ่งอีกคนหนึ่งวะ
ผมไม่ได้วิ่งผมเดินผมย่องอยู่ไอ้ยผมนั่ง
ได้ยินเสียงคนวิ่งอะ
จิบกระสุนอยู่
บอดมั้ง
เอาให้ชัวร์พี่ อุ้ยลวดหนามเกือบแล้วกู
แล้วไหนแม็กมันวะเนี่ย ที่พี่เปลี่ยนเนี่ย
มันจะเขียนแม็กแม็กสิบสี่อะพี่มันจะเขียนว่าสิบสี่มินิสิบสี่มินิสิบสี่เลย
อ๋อ เป็นกระสุนอยู่ มีมีคนวิ่งมา
เสียงวิ่ง
วิ่งมาเลย
ทางไหนวะ
วิ่งอยู่เอ้ยนี่
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
ยิงเลยยิงเลยขวาขวาเองเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือทำไมเขาหันมายิงกูอย่างนี้ล่ะกูเจ็บทั้งตัวเลย ทั้งตัวเลยแบงค์
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นผม
โอ้โห
กูอีกแล้วเหรอ
กูอีกแล้วเหรอ ไอ้ห่าเออ
มันน่าจะเห็นพี่แต่ไกลแล้วแหละ ตัวเนี้ย งั้นไม่ยิงหรอก
จบแล้ว กูต้องออกจริงๆแล้วคราวนี้ <laughs> ผมต้องออกแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว จะเก็บไหมจะได้ครบ
เก็บดิพี่รออะไรอ่ะ
เก็บเลยเก็บเลย เดี๋ยวดูนู้นให้
โอ้ลูกซองกับ เอ เค
อ๋อนี่กูโดนพี่โดนอะไรวะลูกซองเฮ้ยมีคน snipe บอทเหรอ
ใช่ปะ
ไม่รู้ว่ะ
ที่หยุดเดินเลย โอเค
โอ้โหยิงไกลมากไอ้แบงค์ ที่ร้อยหกสิบ mark จุดออกเลยดีกว่า
มันมีแม็ก เอ เค เพียบเลยเอาป่ะพี่อ่ะ
เก็บไว้ให้หน่อยแล้วค่อยไป drop ตอนออกไป พี่เหลือ painkiller อีกไม่กี่เม็ดนะ
ผมมีกุญแจด้วยเอาป่ะ
เก็บไว้ก่อนเอ็งเก็บใส่กระเป๋าเลยแล้วออกทีเดียวค่อยไป drop ตอนออก
เต็มมาดิ
เอางั้นเปลี่ยนกันไป สมัครโดยใช้อีเมลได้เลยใช่ครับตอนนี้สมัครถ้า Android ก็สมัครใช้อีเมลได้เลย ไอ้แบงค์หนักเด้อคราวนี้ จะตาย ใช้คำว่าจะตายเลย
ใช้ยาใช้ยาใช้ยา เฮ้ยผมมีนี่ผมมีถุงเลือดลืมลืมลืม
โอ้โหชิบหายลูกซองยังใส่ตะโขบ ใครวะเนี่ย
กะมาบัมหน้าพี่โดยเฉพาะเลยนะ
ไอ้ห่าอุ้ยหลีกแม่งน่าสนใจว่ะหลีกแม่ง ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไม่ใช่หลีกเองใช่ไหมอันเนี้ย
ไม่ใช่ผมทิ้งไปอันนึง ตอนนี้ในตัวมันผมไม่ได้เก็บ
โอ้โหแม็ก เอ เค แม่งเยอะจัดรีมูฟกระสุนแล้วกัน
บอกแล้ว เอ เค มันเยอะ
กระสุนม่วงด้วย
เฮ้ยกระสุนกระสุนเจ็ดเหรอ
โอ้กระเป๋าใบเบลเลอร์เลยว่ะขอเปลี่ยน
ใช่ป่ะ เอ เค เอ เค กระสุนเจ็ดป่ะ
ห้าห้า
เฮ้ยลูกห้าขอด้วยพี่เก็บมาเถอะ
โอ้มันไปฟาร์มมาแล้วเนี่ย โอ้โหพ่อตายเอาแว็กมาทำห่าอะไรเยอะแยะวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย คนยิง
คนหรือบอท
บอทบอทยิงคนบอทยิงคน หนึ่งหกห้า ฝั่งนู้นฝั่งบ้านฝั่งนู้น
ดีเลย์ว่ะมีปัญหา ทิ้งไปเลยฮะ มีคนมาปะ
ผมเดินผมเดิน เสียงใครวิ่งมีคนวิ่ง
มีมีมีคนวิ่ง
ที่ไหนวะ
ขวาขวาเรา
ตรงไหนดอกปะ
น่าจะ สั่นแล้วแบงค์เฮ้ย
ที่วิ่งมาหาผม
ไอ้ดอกไม่มี
วิ่งมาวิ่งมาไปมามามา ตามมาฝั่งนี้เลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแบงค์เฮ้ย
มาขึ้นไอ้นี่ขึ้นหอคอยใช่ปะ
ใช่
หรือไม่ใช่วะ
พี่กินยาแป๊บนึง
ผมไม่ว่า
เสียงเองเดินปะล่ะ
ใช่ตอนนี้ผมเงียบแล้ว หรือตอนนี้มันเดิน
พี่วิ่งโอ้พี่วิ่งไม่ได้เฮียไปแล้ว drop เลย drop เลย
ถุงเลือดนะ
วิ่งมานี่
อ๋อ เก็บถุงเลือดก่อน
ไปเถอะแบงค์ไปก่อนเลย
ไปเลยพี่น้ำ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 กันท้ายให้
วิ่งไม่ออกเลยฮะตัวหนัก ขาดำแขนดำเอวดำ สู้ใครไม่ได้ต้องออกแล้ว มา โอ้แล้ววิ่งแล้วเจ็บเร็วด้วยนะ
มีเพนอีกแล้วล่ะเอาเพนไปกระปั๊ม
มีมีอยู่
ตัวขาวไม่ใช่หรอ
ไม่ขาวแล้วโดนไอ้เมื่อกี้ไปไงสามนัดน่ะ
ขาตัดนี้ไม่ได้หรอ
มีเหรอ
มี
เอามาดิ
โอ้เราไม่บอก
สามอันเลย
เอา ผ่าตัดเพลงด้วยเนี่ย
โคไปหน่อย โอ้โห คุณนายมี น้ำหมดแล้วด้วย
อ่ะมีเป๊ปซี่ให้โซดา โอ้โห จริงๆเลยคนที่อ่ะ
เออเอ็งจะเอาลูกอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ drop ให้
เอาลูกเอาลูกไอเนี่ยห้าเนี่ย
ลูกห้าเนี่ยนะ
ใช่ นี่โซดา drop แล้ว
อ๋อแบงค์ ชิบหายแล้ว
อะไร
ลูกห้าลืมเก็บมาอยู่ที่ศพ
เอาช่างมันปล่อยมันปล่อยมัน ไม่ไปแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
เดี๋ยวอีกสองนาทีจะทันไหมล่ะ ต้องรีบบอกแล้ว เดี๋ยวอีกสองนาทีเอง
เอาละครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ Bonball เอฟ เจ็ด นะครับ
เอฟ เจ็ด
เบาเสียงก่อนเลยเดี๋ยวตุย
เต้พี่จะตายแล้วเต้
โอ้ผมจะต้องไปขับรถพี่ผมไม่มีตังค์
ไลฟ์อยู่นะเนี่ย
เอาหรอ
ต้องแท็กต้องออกตรงไหนวะพี่ฝั่งหนึ่งสี่เหรอไอ้ศูนย์สี่เหรอ
กดกดดูดิกดดูมันมีให้ dog tag ปะ อันนี้มันออกกระเป๋าเปล่า
ไม่รู้อะ ดูไม่เป็น ดูไม่เป็นไปเถอะพี่
ไปพร้อมแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ทำไมตัวพี่เจ็บวะรักษาไม่หาย
ไปนำไปก้าวหนึ่งก่อนเลยขอกินยาก่อน พี่จะให้พี่รักษาหายยังไงเจ็บขนาดนี้ ใครเห็นก็ว่าตาย
แล้วตายไหมพี่
เกือบตายนี่สองรอบติดเลยหาไม่ยิงไอ้แบงค์เลยไม่ยิงเดี๋ยวพี่ <laughs> แม่งเป็นหาอะไรก็ไม่รู้
ก็ดีแล้วที่มันยิงพี่ผมไม่ได้ยิงมันได้ไง
โอ้โห
พี่วิ่งอยู่เหรอ
วิ่งวิ่งวิ่ง
พี่พี่หยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สตรีทไนท์ไหมเนี่ยพี่วันเนี้ย
ไม่รู้โดน snipe เปล่า
เออ มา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 
ก็รีบไปเถอะน้ำก็ไม่มี กินน้ำไปอึกนึงแป๊บเดียวก็หมดแล้วกิน painkiller ไปไง โอ้โหแล้วผ่านตรงนี้แล้วนะ
ตรงนี้เราต้องระวังนะ
ใช่
แหม่ร้องไงอุกอักอุกอัก แบงค์ไม่รู้อะไรนะแบงค์
ออกไวใช้เงินกระถอดกระเป๋า
ถ้าเดิม
พี่สิบสองแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเฮ้ย
เป็นตาแล้วกันรอห้า
มีใครเหยียบเหล็กอ่ะ
ไม่ได้เหยียบ
มีศพนะเนี่ย
ตบบอด
โอ้โหนี่เหนื่อยโคตรไว อีกกี่เมตรวะเนี่ย โหอีกครึ่งทาง กู
อดทนไว้ก่อนพลทหาร
ซ้ายนะคนหรือบอท
ไม่รู้วิ่งก่อนไม่สน
เคลียร์ ขอบคุณที่แชร์ไลฟ์นะ
เห็นท่าพี่บอลวิ่งแล้วอนาถหรอ
เอื้อเอื้อเอื้ออาอยู่เนี่ย
วิ่ง วิ่งหันซ้ายให้
เหนื่อยเหนื่อยพัก เติมเลือดก่อนพันแผลอีกแล้วไอ้กู
พอก็อย่า ไอ้ป่ะผมมีประมาณ ห้าอันอะผ่าตัดด้วย
อ้าวโยนไม่ได้ผ่าตัดอ่ะโถให้วิ่งขาเดี้ยงอยู่ตั้งนาน
อะไรเนี่ยเอาผ่าตัดเล็กไป
โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไร
เขาไม่บอกก็นะ
บอกว่าโดนหนักโดนหนักวนตัวดำทั้งตัวเหลือแค่คออ่ะ พี่โดนยิงอย่างเดียวเลยน้องพิกเอ้ย
มีผ่าตัดเพลงอ่ะ
ผมลงตัวเปล่าพี่วิ่งทำ
ใช้ปะล่ะ
quest
โอ้
หายยัง
อีก ไปเถอะ
หายยัง
ดีขึ้นแล้ว
โอเค
กำลังปั๊มเลือดมีเลือดอีกปะ
อ่ะ เหมือนเป็นกระเป๋าให้เลยว่ะแม่ เอาไปสองอันเนาะ
โอ้ยหูฟังแบตหมดแป๊บนึง ทำไงดีวะ
เป็นทุกอย่างให้เจอแล้ว
โอ้ยจริงๆพี่จะแบกเองแหละแต่พี่โดนไงไป
น่าเก็บอยู่วะ
อาดดิ
นี่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เอาว่าขาแดงอีกแล้วไอ้กูไม่จบไม่ตีนาที มีแบนเดดปะ
เป็นเดทเป็นเดทเป็นเดทอันไหนอ่ะ
ไอ้ผ้าพันแผลอะ
มาดูมาดูมาดูดูก่อน
ซองผ้าพันแผลอะ
อันนี้ปะ
เอ้ยพี่มีแล้วเจอแล้วเจอแล้วไม่ต้องแล้วได้แล้ว มีอันหนึ่งพอดี
น้ำก็ปล้นอาหารก็ปล้นยาก็ปล้นปล้นหมดทุกอย่างอะ
iOS อันโหลดสบายเลย ระวังคนดักออกนะ ตัวขาวแล้วเว้ย ตัวขาวแล้ว
พักหน่อยแป๊บนึงพี่ เอาเต็มหลอดเลยอันนี้
เดี๋ยวจะวิ่งผ่านทุ่งนะเก็บแรงหน่อย
อะไรเนี่ยมาเอเคแล้วมีกลับ อะไรเนี่ย
ธรรมดา
เราไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ยาวยาว สะพานอีกแล้ว
เช็คขวาก่อน
บ้านบ้าน บ้านไม่มี
บ้านเคลียร์บ้านเคลียร์
สรุปแม่งคนดูมาแอบรอเราตั้งแต่ เฮ้ยจริงๆมันมีกระเป๋าอีกแม็กนึงนะเว้ยแบบกระสุนเป็นล้านเลยอ่ะไอ้เหี้ย
กลับกลับไปเก็บมาแล้ว
เออไม่ทันแล้วเหลือเจ็ดนาที
นี่พี่โลกไงไม่ยอมเก็บอ่ะ
เฮ้ยโลกดีหาเมื่อกี้มันเสียงมันอยู่ใกล้มากนะเว้ย แล้วตัวดำทั้งตัว โอ้ได้มาแสนสามเอง
โอ้โหได้มาแสนสามได้มาห้าหมื่นห้า
<laughs> ได้มาแสนสาม
ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ได้มาที่ใช้หมดแล้วอ่ะจริง